ผม
ต่อไปจะเป็นหลัก
ตัวบน โอ้ยโทษครับ นะส่องมือคักๆมึงก่อนนะ
อันนี้หลักหน่วยได้แล้วนะครับ สามตัวบน อ่ะเห็นไหมอยู่ข้างหลังเขายังบอกว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์เห็นเป็นตัวเลขแล้วอาจารย์จะหยุดนะครับ
อ่ะ ปึ้มอ่ะได้แล้วครับ
หยุดแล้วแสดงว่าเป็นตัวเลขชัดเจนเลยก็ได้
มาเร็วเลยนะครับ เก้าสองหกสอง ได้สองกระดาษปากกา
มีหกกับเก้าคนหนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
รางวัล จากตะเซตะจันยายมี เมื่อนี้ลูกได้มาจุดธูปจุดเทียนมาบอกมากล่าว ได้มา <coughs> หาให้พร้อมดอกไม้พวงมาลัยก็คอยท่านจงเพียงพอใจคอยท่านจงเมตตา ผู้ขามาขอโชคขอลาภมาขอตัวเลขมงคล มาทำเลขขันน้ำมนต์ก็คอยออก ตรงกับรัฐบาลไทยเด้อบ่ว่าสิเป็นสามตัว ตรงๆก็ดีสองตัวน้ำเด้อเจ้าพ่อผู้ศักดิ์สิทธิ์ ลูกมาได้มือนี้ลูกมาเพิงมาผ้าสารตาสารยายสารพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ได้ยินว่าศักดิ์สิทธิ์ลูกจังได้พากันมา ลูกมามือนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความสำเร็จสำเร็จเด้อ ลูกมาขอโชคงวดประจำวันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เตรียม
เย็นเย็นเด้อลูกพนวะ เที่ยวหมากเที่ยวผู้สูบยาจะเข้าแน่พนวะ อืม
แอดมินก็ดู
ได้สูบ
จาก วันนี้ จะค้างพื้นที่
ก็ขอให้ ออกตรง กับรัฐบาลไทยเด้อ ลูกสิขอ รางวัลขอตัวเลข อืมในงวดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ดี เพราะว่าจะเป็น อืมผู้เป็นเจ้าของตัวเลขก็ดี ขอให้ตายายขอให้ท่านจงโปรดจงไป ขอให้ท่านจงนำมา ในขันน้ำมนต์เด้อ ของรางวัลที่หนึ่งก็ดีลูกขอรับหน่วย
โอ้ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
โอ้ไม่ได้ยังยังยัง ไม่ได้
หรือยังเนาะ
ได้แล้วนะตัวหนึ่ง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดู ใกล้ๆอีกทีเนาะ
เหมือนเลขอะไรเนาะนี่เนาะ
ตัวเลขได้
เหมือนมันจะหัก
ไม่รู้ว่าเป็นตัวเลขอะไร
มันหัก
ได้มา
งองู
งองูบอก
ไม่ใช่เป็นขึ้นเลขสองแต่ว่ามันหัก
เป็นเลขอยู่แต่มัน
จับผิด
เป็นเลขสอง
มันหัก
เลขสอง
มันยังอ่อนอยู่เมื่อกี้
เลขสองครับ
เลขสองบอก
ครับผม
เลขสอง
อ่ะนี่
นี่นี่เบิ้งเอานี่ครับนี่
บะเชียงเลย
จะบะเซงบ่
รอรอว่าจะเป็นตัวไหน
หลักอันนี้เป็นหลักหน่วย
ไม่แน่ใจ
เลขน้ำตาเทียนอาจารย์เจเด็ดไม่เป็นรองใครนะครับ
น่าจะเป็นเลขสองนะครับ ตัวแรก
ไม่เป็นสองรองใคร
ครับ
ไม่เป็นสอง
เลขสอง
ไม่เป็นสอง
นะส่องมือคักๆมึงก่อนนะ
อันนี้หลักหน่วยได้แล้วนะครับสามตัวบน
สองอันนี้
อ่ะน่ะเห็นไหมอยู่ข้างหลังเขายังบอกว่าสอง
สองสองแม่นบ่ครับ
หลักหน่วยนะครับ
อ่าให้เบิ่งสัดๆเลยบ่เทื่อนี่ว่าเป็นเลขหยัง
เอา
เออ ให้เห็นทุกคน
มาแล้วครับตอนนี้เป็นตัวเลขเร็วเลย
จะจะครับ
มาแล้วครับมาแล้วมาไวนะครับมาไว
อ่าให้เห็นด้วยนะครับนี่
เลขสอง
อ่าใครเห็นเป็นตัวไหนว่ากันมาเลย
โอ้แมงกะไร
แม่งกับอะไรฝนตก
มา
มันจะเป็นแปดเลยผมว่า
อืม
เอาไปแล้วครับ
ถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์เห็นเป็นตัวเลขแล้วอาจารย์จะหยุดนะครับ
อ่ะปึ้มอ่าได้แล้วครับ
หยุดแล้วแสดงว่าเป็นตัวเลข
เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนครับ บอกกันหน่อยครับผม
ผมว่าเลขหกหรือเลขแปด
ผมว่าเหมือนเลขแปด
ตอนเขียนเนาะ
อืมผมว่าศูนย์สองอันมันติดกันเลยนะ
ศูนย์สองอัน
อ้าวรอดูเดี๋ยวก็รู้
ครับ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวรู้ ปึ้งอ่านเห็นไหม
แปด
เห็นเลขอะไรบ้างท่านผู้ชม
เอ้า
น่าเป็นแปด
ได้นะคะตัวเลขตัวไหนนะคะ เอฟ ซี
หรือว่าหกหรือเก้าได้ไหมอ่ะแล้วแต่สายตาเลย
อ่าแล้วแต่สายตาใครนะครับ เห็นเป็นตัวไหนครับ
ขอรับรอย
หลังจากที่ได้ตัวเลข
อร่อย
อาจารย์จะบอกอีกที
สองเก้าสอง
แปดสองหกสองหรือเก้าสองกันแน่
โอ้เลขสอง
ไปได้เป็นหลายตัว
มันม้วนเหมือนกันเนาะ
ตาเทียนให้ชัดเจนเลยก็ไม่ได้
กระบะเชงเลยครับ
มาเร็วเลยนะครับเก้าสองหกสองคุณ
สรุปอยู่ที่ปลายปากกานะครับทุกคน
อ่ะเดี๋ยวรอ
สีเห็นเป็นเลขอะไรเนาะนี่เนาะ
เป็นตัวเลขชัดเจนแล้วเนาะ
แต่ว่ามันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยครับ
แม่นอันนี้น่าจะ
ขนาดเฮาจับเอามือเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็น
ครับ
นี่ปล่อยธรรมชาติ
น่าจะเป็นแปด
แปด
หรือหกเนาะนี่
เลิงเนาะแปดจบแล้วเห็นบ่เวลามัน
นั่นถ้าอาจารย์พอแล้วอาจารย์จะหยุดนะครับ
หยุดแล้วครับ
พ่อเพิ่นให้หยุดมัน
มันก็เป็นแปดอีกเหมือนเดิมนะครับ ดูยังไงก็เป็นเลขแปดแต่ตัวนี้ชัดเจนแล้ว
แปดแปดใช่ไหมครับ
แปดจะว่าเองเลย
โอ้ยแปดสมางามแถตัวนี้ขออนุญาตบอกดังๆเถอะเถอะ
ตัวใหญ่ด้วยนะครับ
แปดชัดเลย
ขออนุญาตบอกดังๆเด้อโอ้แปดสองเก้าแปด
ครับ
มันงาม
โอ้ยงามอีหลี
เข้าเบ้าจะเข้าเบ้า
จะเข้าเบ้าจะพาเว้าสิ
ตามสายตา
อ๋อครับครับโอ้ย เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดเนาะนี่เนาะ
แปดสามตัวได้แล้วนะครับ
ขอสองตัวเด้อบัดนี้
ครับครับ
ตัวล่างนะครับ
สองตัว
สองตัวล่างหลักหน่วย
ตัวล่าง
ขอสองตัวขอสองตัวครับ
ตัวแรกจะได้ตัวไหน
นะครับท่านผู้ชมก็ ท่านเอา
งามปันแตง
ก็เป็น
งามเนาะ
เตี้ยนงามเศร้าอยู่ บ่บ่ไป
ถึงน้ำแบบขึ้นดิ
อาจารย์พอใจแสดงว่าเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวจับออกมาดู
น้ำแบบขึ้นงอก
โอ้ยไข่ไก่สมางามแต่บัดเทื่อนี้
ตัวนี้
แปดงามไงมีแต่คนสะอ่อนในตัวนี้
ตายาย
สองตัวนะครับหลักหน่วยนะครับ
ตายายไม่ใช่งามตายายเนี่ย
อืม
วงกลมมองกล้องไว้พี่น้อง
มองกล้องเลยบัดเทื่อนี้
ตั้งแต่สุดคนที่ไปเห็นเออ
สมางามแท้เนาะนี่เนาะ
วง
ตายายเอ้ย
กล้องเลยนะครับ
งามอีหลีงามอีหลี
มันยังก็ดออยู่
ตัวเดียวนะครับ
ขอหลักสิบเด้อเลขสองตัว
หลักสิบสองตัวนะครับ
สองตัว
หลักหน่วยได้ไปแล้วน่าจะเป็นศูนย์
ศูนย์นะคุณ
เป็นตัวอื่นไม่ได้แน่นอน
ศูนย์ศูนย์กับศูนย์เดี๋ยวจะน้อยกับสี่ห้า
ชัดเจนมากนะครับ
หลักสิบ
เป็นเลขอะไรคอมเมนต์มานะครับ
ผมว่าเขาทั้งสามตัวสองตัวเลย
แม่นบ่
เพราะว่าผมขนลุกไง
สองตัวสามตัวเลยคนลุก
ครับครับผมเริ่มขนลุกแล้ว
ก็ห้องน้
คนสุรินทร์บ่หายครับศูนย์มาก
ดูได้เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์จะหยุดเองนะครับ
โอ้ยบ่ได้กด
ตัวง่ายเลย
เอาได้แล้วครับผม
อาจารย์พอแล้วน่าจะได้นะครับ
น่าจะได้
น่าจะเป็น
ไม่น่าจะครับได้แล้วจริง
หกหรือเปล่าหกหรือเก้า
ได้แล้วครับสำเร็จแล้วครับผม โอ้ยสำเร็จแล้วครับ พี่น้อง
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว สาธุสาธุสาธุเด้อคุณตา
ๆสามตัว
หก
มันเก่าแล้วเนี่ย
มีหกกับเก้าอันหนึ่งโอ้หลาย
ศูนย์ยังเดือดนี่เนาะ
น่าจะเป็นเก้า
ไทย
หกศูนย์
เขียนหัวก่อน
สองสองตัวนะตัวตัวหลังน่าจะเป็นเก้าหรือเจ็ด
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออาจารย์สรุปให้
เดี๋ยวรออาจารย์สรุปให้เนาะเดี๋ยวรออาจารย์สรุปให้นะครับ
หก
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยได้ทั้งสามตัวสองตัว
เพราะว่ามียอดขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวจะให้อาจารย์เขียนให้นะครับ
อะไรก็เมน
ครับผม
อาจารย์ก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่มามื้อนี้เป็นกำลังใจให้
ครับผม
เพราะว่าอาจารย์ก็เลยว่า อาจารย์มามื้อนี้อาจารย์มาขอตะเซตะจันยายมี
ครับ
อาจารย์ก็บ่ฮู้เลยว่าอาจารย์สิได้เลขตัวใดก่อนทำพิธีอาจารย์มื้อนี้ก็เลยได้มาทำพิธีขอเนาะขอ <coughs> ตัวเลข มาขอแนวทางจากเพิ่นเพื่อว่าไปหาลอตเตอรี่ เพื่อว่าพ่อได้โชคได้ลาภ คันพี่น้องชมอยู่หรือดูอยู่เห็น เป็นสิ่งใดก็ขอให้ท่านจงพิจารณามึงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดคือกันอาจารย์มามื้อนี้อาจารย์ก็เพียงว่ามาขอโชคขอลาภมาขอแนวทาง
ครับ
เพื่อได้ไปหาลอตเตอรี่ เพื่อได้ไปหารางวัลเนาะ บ่ว่าสิ <coughs> ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดี ท่านตัวใดที่พี่น้องมึงแล้วชมแล้ว หรือมึงอยู่ก็ดีก็ให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อาจารย์ก็ <coughs> คิด ตามที่ว่าอาจารย์เห็น
ครับ
คือเลขขันน้ำมนต์อาจารย์เห็นแบบนี้อาจารย์เก่าแบบนี้แหละ อาจารย์ก็เลยว่าคันพี่น้องเห็นว่าเป็น ตัวใดหรือว่า <coughs> แนวใดที่ว่าพิจารณามึงเอาแล้วแต่มักแต่ชอบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเดี๋ยวอาจารย์เอาที่เห็นเด้อวันที่หนึ่งครับ มิถุนา ครับผม ค่าออกนะครับ อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวนาทีระทึกใจมาแล้วครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเห็นตรงกับ เอฟ ซี ที่เห็นไหมเนาะ
สีแดงแดงเลยนะครับ เขียนสีแดงเลย
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
นี่มันหย่อนมาก
อืม อืมหกศูนย์ เก้า ศูนย์
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนี่ยพี่น้อง
เนาะ
อ๋อน่าจะเป็นสองตัวล่างนะครับอันนี้น่าจะ
นี่เม็ดเดียว สองตัวล่าง
น่าจะเป็นสองตัวล่างนะครับ
หกศูนย์เก้าศูนย์
หรือเก้าศูนย์ก็ได้นะครับ
อืม
ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด ตัวเก่าก็ออกได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เอฟ ซี เนาะ
เลขสามตัวนะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้สามตัวนะครับ
แชร์แชร์จ้าแชร์เลยจ้า ขอบคุณพันสี่ร้อยท่านนะครับ
ขอบคุณห้าร้อยช่องนะคะ ขอบคุณห้าร้อย กำลังจะเลขเป็นตัวไหนที่แน่ๆแปดนะคะ
สองตัวล่างมาเลย
แปดชัดมาก
หกศูนย์เก้าศูนย์
แปดโอ้แปดสองตัว สอง
เห็นต่างกันเลยเนาะ
เห็นเหมือนแอดมินเลย สองแปดแปด
สอง
แปดแปดสองก็ได้
แปดแปดสอง
แม่เห็นเป็นแปดสอง
นี่ว่าเป็นสองเก้าแปด
เออมันเลขเก้าก็คล้ายๆด้วย
อันนี้ หรือจะเป็นแปดศูนย์
สอง
สองก็ได้นะครับ อันนี้ตามอาจารย์เห็นนะครับ
แน่นอนนะครับแต่ว่าแอดจะมาเป็นสองศูนย์เก้ามากกว่า
แปดสอง
แปดสอง
นี่ตัวที่ชัดเจนนะครับ วงกลมเลยนะครับ
แปดสอง
เน้นไปที่แปดสองด้วยพี่น้อง
ที่มีถูกใจท่านผู้ชมในวันนี้นะครับคือเด็กอาจารย์
อาจารย์ หมุนมาให้ดูแล้ว
อ๋อมาแล้วครับ
ดูกันชัดๆ
ชัดเลย
จะบะเชงเลย
เชงเชง เป็นการมาขอโชคขอลาภ ศาล ตาจันนะครับ ให้มันออกเลย
ตรงกับที่ผมเห็นนะ
เสยานีนะครับในรอบแคบแคบจะมืดนี่แหละ
มีสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับเขียนให้